อันดีๆก่อน
อาจิ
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 จับนะ
อาจิอาจิ อาจิจ้าจ้า
อ่ะนั่งลง
อาจิจ้าจ้า อาจ้าจ้าจ้า อืม
อยู่
อาจ้าจ้าจ้า อยู่เปล่า ไปเที่ยวไหนกันดี
นี่ลมเย็นอ่ะ
อืม
เออ ฝนจะตกก็ไม่รู้
ไปเที่ยวไหนกันดี
เมื่อวานที่นู้นตกปะ
เย็นอ่ะ
เมื่อวานเราก็ตกหน่อยเดียวเนอะ
ตรงนี้
ที่นี่ตกเยอะ
ไม่เยอะเหรอ
ตก
ตกนิด
ไม่เยอะ
นิ่ง
เดียว
ตกไม่เยอะเลย
มันไปไม่ได้
ๆว่ะ บอแบ๊ บอแบ๊ บอแบ๊
ดีดไงจะไปทั้งตัว ตัวยืด ตัวยืด
แต่ละอุ้มเนี่ยเราเคาะอย่างนี้นะ
ยิ้ม
มันจับมือเราออก
ยิ้มไม่ออก
มันไม่ให้เราเคาะมันจะเคาะเอง
โอ้โห
นั่งลง อ่ะนั่ง ขอสิขอดิ เย่รู้เลย
ชอบรู้
นั่นแหละเด็กกับรูระวังนะเดี๋ยวนิ้วติด
ปลั๊กไฟเนี่ยไอ้
เด็กมันชอบพวกปลั๊กพวกลูกมันชอบแบบมันเป็นของมันอะไรก็ไม่รู้
กวางไปซื้อไอ้พลาสติกอะที่ว่าปิดไว้อะที่ว่าแหย่ไม่เข้าอะ
รูเล็กรูน้อยแล้วชอบแย่หมด
เออคือแบบแย่เข้าไปอ่ะไอตอนแย่มันได้แหละตอนจะออกอ่ะ
เคยเห็นป่ะ พลาสติกที่ปิดปลั๊กอะ
เอาพลาสติกไอ้ที่เป็นสวมปิดเลย
ไอ้พลาสติกที่สวมลงไปอะสวมลงไปในนั้นเลยจะเป็นพลาสติกแล้วมันจะแหย่ไม่เข้าอะแหย่ไม่ได้อะ
เสียบปิดปลั๊กไฟ ต้องถอดออกเวลานั้น
อืม
สวมปิดเฉยๆกัน เด็กมันเห็นมันรูอ่ะทั้งนั้นแหละ
ใช่ ไม่ได้
เล็กน้อยเข้าได้หมด
เรา น่าจะมีขายตามร้านไอ้
ชอบแหย่มี
ไอตัว
โฮม
20
ปอน
พัท
ก็มีมะ
ไอตัวปอนที่ฉันซ้อมแยกปัก
เออ โอ้โห
นะตอนนั้นอยู่หมู่
ไม่อยากนึก
7
ไม่อยากนึก
อันร้าน 20ก็น่าจะมีไอ้ที่อันนี้เฉยๆอุดปลั๊กไว้อะ
อ๋อนั่นนี่มีไอ้ที่ตัดไฟนะ
เออ
มันจะมีตัดไฟมันตายไปแล้ว
แรงไม่แรง แรงไม่แรงไฟข้างบนนั้นหล่นลงมาแตก
เออ
โอ้โห
ก็ช้อนซ้อมไปแยกปลั๊กไฟอ่ะ
งอเลย มันรอดมันไอ้บอล
นั่นมันก็ยัง
โอ้ย
เล็กอยู่
มันก็เดินได้แล้วนะ
เออเออก็ยัง
นั่นแหละมัน
มันซน
กำลังซนไง
นั่นแหละมันมีไอ้พลาสติกไอ้เสียบเสียบไว้อะ เสียบค้อมรูไว้ไม่ให้แหย่เข้าได้อะอืม
บอกบอลหากันได้ไม่เป็นไรหรอก ซื้อมาไว้กันไว้เสียบที่ติดพื้น
แล้ว นี่มันจะเหลือหรือตนอย่างเงี้ย
มันไม่เหลือ
เดี๋ยวก็แงะเดี๋ยวมันก็แงะ
เจอรู้ไม่ได้ด้วย
เด็กมันเป็นเองเนาะซนอะ เรียกเด็กซนอะ
ให้ดูมันทำ
ก้มเมื่อยคนเราอะ
อืม
ทำดีๆสิ
มัน
อยากคานอยากลง
อืม บางทีมันก็กงกงตุ้งโดงแล้วมือมันก็คำเลื้อยไป
ใช่ ท่าอะไร มันท่าอะไรบอกดิ
อ่ะเรียกปู่ดิเรียกปู่ดิ เรียกปู่ดิปู
<laughs>
่
ท่าอะไรเอ่ย
ปู่คร
ห้องน้ำอยู่
ั
ไป
ไหน
บนะ
เถอะเดินตามเขาไม่ต้องว่าลูกหลานใครหรอกนะ
เออ เออ
ข้างใน
ปู่อ่ะ
เออลูกหลานปู่
ก็ได้ เข้านี้ได้ไหม ได้ได้
ก้าวนี้ก็ได้
นี่เข้าไปในบ้านนี้แหละเข้าไปเลยเลยเออเข้าไปเลย
เข้าไปเถอะไปในครัวแล้วก็เลี้ยวซ้าย
นั่นแหละ เออเขาเออไม่ได้ปิดลืมปิด นั่นแหละเข้าไปเลยอยู่ข้างหลังในครัวนั่นแหละเข้าไปข้างซ้ายนั่นแหละ อาจ๊ะเอ๋ เรียกปู่ก่อนเรียกปู่ก่อน
มันสมัยก่อนมันต้องต้วมอยู่นอกบ้านสมัยนี้ต้วมอยู่ในบ้าน
อืม
มันอันตรายกว่าก้อนนี้สมัยก่อนไม่ค่อยอันตรายไง พวกโจรพวกขโมยก็ไม่ค่อยมีพวกข่มขืนก็ไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอก ทุกพวกเลยแห้ง
ชอบจริงๆชอบจริงๆอ่ะชอบจริงๆอันเอ๋ เอ๋ อันนี้ สมบัติสมบัติดูโอ้ยชะเง้อชะแงะ เอออ่ะจ้าเอ๋ก่อนจ้าเอ๋ก่อน จ้าเอ๋ อันไหนจ้าเอ๋ก่อนจ้าเอ๋ เอ๋ จ้าเอ๋ก่อนจ้าเอ๋
เออทำดีๆ โอ้
หล่นมานั่นนะมึง
ตอนนี้มันนั่งตรงอ่ะ
จ้าเอ๋ ปูเอาหันมาปูเรียก
เอ๊ะ
เปิดมามึงจะรู้สึก
ปูดิ